มีตอนหนึ่งที่พี่ปูเขาบอกว่าเขาตกลงจะให้170,000ก่อน ไม่ต้องไปออกรายการ แต่ว่าทางฝั่งคุณลิลลี่บอกว่าตกลงกับคุณลูกหมีไว้แล้ว
แล้วที่
ยังไงถึงพี่ให้หนูก็ไปอยู่ดีไม่งั้นเดี๋ยวเป็น
อันนี้จริงไหม
ไม่จริงอย่ามาโกหกตอ
หมา จริงหรือเปล่าจริง
เดี๋ยวไม่
ไม่ต้องไปออกรายการเขาจะให้170,000ไม่ต้องไปออกรายการแต่ว่าทางฝั่งคุณลิลลี่บอกว่าตกลงกับคุณลูกหมีไว้แล้ว
ใช่ ใช่ แล้ว
ยังไงถึงพี่ให้หนูก็ไปอยู่ดี
อันนี้จริงไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นหมา
ไม่จริงอย่ามาโกหกตอแหล
จริงหรือเปล่า จริง
ก็พูดว่าเดี๋ยวของลิลลี่เคลียร์กันหลังไม่ต้องไปยูสมิธอะไรนี่หรอกสุดท้ายก็ไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรอะไรใดๆเลย
ค่ะ โทรไปเมื่อไหร่คะ
ก็โทรไปแล้วก็ส่งก็
วัน ไหนโทรไปที่เบอร์อะไรคะขอเบอร์ที่คุณลิลลี่โทรไปได้ไหมเดี๋ยวกิ่งถามให้ว่ามีเบอร์นี้โทรเข้ามาหรือเปล่า
คุณก็เข้าข้างจังเลยเนาะ
ไม่เราก็ต้องมีหลักฐานเรา
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
น่ารักจังเลยค่ะ
พูดอะไร เราพูดลอยไม่ได้เราต้องพูดอะไรมี
เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว
ทำงานเก่งสุดยอด
คืออย่างนี้
คุณก็เข้าข้างจังเลยเนาะ
ไม่เราก็ต้องมีหลัก
เดี๋ยวใจเย็น
ก็ยกให้ไป 670,000 บาทให้พี่ดูให้รู้ว่าหนูมีน้ำใจใจใหญ่ขนาดไหนพี่หัดทำตามบ้างพี่จะฟ้องเพื่อเอาเงินโทษฐานหมิ่นประมาทหนูไม่มีเงินให้ ถ้าเขาสามารถ ทำความถูกต้องของหนูกลายเป็นความผิดได้หนูจะติดคุกให้พวกพี่ดูเลยให้ประชาชนทั้งประเทศได้เห็นทำความถูกต้องของหนูกลายเป็นความผิดได้แล้วหนูไม่มีปัญญาจ่ายเงินให้เขาเพราะว่าตระกูลเขาร่ำรวยอะไรก็แล้วแต่ หนูจะติดคุกให้พวกพี่ดูเลยให้ประชาชนทั้งประเทศได้เห็น
มีคนส่งเข้ามาเนี่ยเยอะมากเลยนะกิ่งเป็นช่างแต่งหน้าเต็มเลย
อืม
แล้วก็มีดาราบางคนด้วยมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะผมขอให้ปูกับหานน่ะมองสังคมสักนิดนึงถ้าเกิดหานเดินออกมาแล้วบอกเลยบอกโอเคไม่เป็นไรผมจบให้ผมเคลียร์ให้ทั้งหมดผมเชื่อคุณได้ใจคนนะเพราะคุณดูแลแทนเมียง่ายๆเลยนะฮะ เอาเงินเนี่ยใช้คืนเข้าไปแต่ถ้าวันนี้ถ้าเกิดคุณปล่อยไปแบบนี้มันจะยิ่งทำให้หานกับปูเนี่ยยิ่งซุดลงไปอ่ะเพื่อมันไม่สง่างามมันกลายเป็นขี้ปากชาวบ้าน แต่ถ้าวันนี้ถ้าเกิดคุณปล่อยไปแบบนี้อันนี้กิ่งพูดจากใจจริงๆนะมันจะยิ่งทำให้
นับได้ว่าเป็นมหากาพย์การทวงหนี้ที่ยังคงร้อนแรงไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ จากกรณีที่คุณลูกหมีรัศมีนะคะถูกคุณปูมัณฑนาค่ะ กู้ยืมเงินแล้วไม่คืน แถมยังจ่ายเช็คเด้งอีก 2 ล้านนะคะทวงถามไปแล้วก็เงียบ จนต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทวงหนี้ผ่านทางสื่อค่ะ พร้อมกับแจ้งความนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มีคนอ้างตัวว่าเป็นเหยื่อค่ะที่ถูกคุณปูมัณฑนานะคะยืมเงินแล้วไม่คืนโผล่ออกมาอีกเพียบเลยทีเดียว โดยหนึ่งในเจ้าหนี้ค่ะที่ออกมาเปิดหน้าชนแรงนะคะก็คือคุณลิลลี่เหงียนค่ะหรือว่าวันธนาพรสวรรค์นะคะที่หลายคนรู้จักกันในชื่อไฮโซลิลลี่ค่ะดารานักแสดงสัญชาติลาวนะคะเชื้อสายเวียดนามที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะคะจากลีลาการตอบคำถามและความแซ่บไฟลุกในการแถลงข่าวค่ะและได้ออกรายการต่างๆที่ผ่านมานั่นเองนะขณะที่วันที่ 9 กรกฎาคมค่ะรายการโหนกระแสก็ได้มีการเชิญคุณลูกหมี พร้อมด้วยคุณลิลลี่นะคะแล้วก็ทนายความค่ะมานั่งพูดคุยกันกับทนายความทางฝั่งของคุณปูมัณฑนาและคุณหานนะคะในประเด็นร้อนค่ะเรื่องการยืมเงินแล้วไม่คืนไกล่เกลี่ยกันไม่สำเร็จนะคะนำมาสู่การแฉออกสื่อค่ะซึ่งทางฝั่งของคุณปูและคุณหานได้ชี้แจงว่าพวกตนนะคะถูกทำให้เสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงกระทบต่อครอบครัวและการทำงานค่ะพร้อมกับขู่ว่าอาจจะมีการฟ้องนะคะจนกลายเป็นที่จับตามองของคนในสังคมช่วงต้นของรายการนะคะคุณลูกหมีค่ะได้เล่านะคะว่าตนนั้นค่ะได้รู้จักพูดคุยกับคู่กรณีหลังจากที่ทางคู่กรณีได้มีการชักชวนทำธุรกิจกระเป๋านะคะชวนลงทุนตนก็เลยได้โอนเงินลงทุนไปหลายครั้งจำนวนมากกว่า4ล้านบาทโดยการโอนไปไปมาๆคิดดอกไปตามที่อีกฝ่ายบอกจนกระทั่งในวันที่1พฤศจิกายน 2566 ตนได้ไปรับงานเดินแบบเจอเพื่อนนางแบบคนหนึ่งได้คุยกันเราก็ไปเล่าให้เขาฟังว่าไปรู้จักกับพี่ที่เป็นคู่กรณีคนนี้ได้ไปร่วมลงทุนกับเขามาเพื่อนนางแบบก็เลยได้สาธยายให้ฟังว่าต้องระวังนะคนที่โดนเขาเอาเงินไปเนี่ยเกือบจะทั้งวงการแล้วจนมาถึงเดือนมกราคมปี67ก็ไม่ได้มีการคืนเงินอีกทำให้มียอดค้างกว่า2ล้านพอในเดือนมีนาคมก็มีการทำสัญญาเงินกู้กันแต่ก็ยังไม่ได้เงินคืนลูกหมียืนยันอยากจะได้เงินคืนไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้คู่กรณีเสียหายจริงๆแล้วเนี่ยตนไม่ได้ต้องการอะไรเลยนอกจากต้องการได้เงินคืนเท่านั้นถ้าเขาคืนเงินก็จบในวันที่ไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักทองหล่อคุณหานสามีของคุณปูมัณฑนาบอกว่าในบัญชีของผมมีเงินจะเดินออกไปกดเงินมาให้เลยก็ได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกคืนแล้วการที่ลูกหมีออกมาทำให้เขาเสื่อมเสียถึงวงตระกูลเนี่ยจะต้องรับผิดชอบยังไงช่วยพูดอะไรให้เขาพอใจก่อนแล้วเขาจะคืนเงินให้ลูกหมีก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษแล้วบอกว่าถ้าเขาคืนเงินเราก็ยินดีจะไปออกรายการเพื่อเคลียร์สิ่งต่างๆและขอโทษทางคู่กรณีแต่ว่าทางเขาก็ไม่ตกลงสุดท้ายในวันดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อสรุปอะไรจนการไกล่เกลี่ยล่มไปขณะที่ทางด้านของทนายกิ่งศิรินรดาค่ะทนายความทางฝั่งของคุณปูมัณฑนามองว่าเรื่องนี้นะคะต้องแยกเป็นเรื่องๆไปถ้าเกิดว่าเรื่องติดหนี้เนี่ยมีการโอนกันไปโอนกันมานะคะก็ต้องมาพิสูจน์ให้ได้ว่ายอดหนี้จริงเนี่ยมันเท่าไหร่เรื่องนี้ก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าลักษณะการออกมาทวงหนี้นะคะการออกมาให้ข่าวออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าไม่คืนจะเสียหายไปมากกว่านี้ใครไปนั่งข้างเขาเป็นเหยื่อหมดใช้คำว่าภัยสังคมต่างๆเหล่านี้มันดูเป็นการละเมิดดูเป็นการหมิ่นประมาทการที่จะคืนเงินคืนหนี้ฝั่งลูกความของตนเนี่ยคืนได้อยู่แล้วแต่ว่าการที่เอาเขามาออกสื่อมาทำให้ลูกหนี้เสียหายแบบนี้มันเป็นบรรทัดฐานที่ไม่ดีที่ทำให้ต่อไปนี้เจ้าหนี้จะใช้วิธีนี้มาออกสื่อทวงหนี้ให้ลูกหนี้ได้เสียหายมันจะทำให้การบังคับใช้กฎหมายมีปัญหาไปหมดเลยการจะทวงหนี้ควรจะทวงส่วนตัวถ้าไม่จ่ายก็ไปใช้สิทธิ์ทางศาลไปฟ้องกันเอาแล้วชนะคดีมาก็ไปยึดทรัพย์เขาได้เลยซึ่งทางด้านของคุณลิลลี่ค่ะก็ได้เล่าในมุมของตัวเองนะคะว่าตนเนี่ยได้รู้จักกับคู่กรณีเมื่อ2ปีที่แล้วทางคู่กรณีเนี่ยบอกว่าจะพาลิลลี่เข้าวงการหลังจากที่ได้รู้จักกันแค่วันเดียวนะคะคู่กรณีก็มีการโทรมาขอยืมเงินเลยในจำนวน 500,000 บาทซึ่งตนเนี่ยก็ให้ไปเพราะว่าอยากจะเป็นดาราซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยนะคะถึงกับร้องลั่นโถเงียนรู้จักกันวันเดียวโอนให้เขา 500,000 ตายแล้วเหงียนเอ้ยคุณลิลลี่ก็ได้เล่าต่อนะคะว่าไม่กี่วันต่อมาก็ยืมเพิ่มอีก 300,000 โดยเงินที่ยืมไปนะคะให้เหตุผลว่าจะนำไปทำธุรกิจ และคนที่ยืมเนี่ยเป็นเพื่อนของคู่กรณีจนผ่านมาเกือบปีนะคะได้คืนประมาณ 100,000 บาท คู่กรณีบอกว่าจะให้ดอกเบี้ยแต่ทางลิลลี่บอกว่าไม่เอาเพราะว่าให้ยืมด้วยใจจริงๆทุกครั้งที่มีการคุยกับคู่กรณีเนี่ยก็จะคุยกันเรื่องขอยืมเงินและคู่กรณีก็ได้ขอยืมเงินอีกแต่ว่าไม่ได้ให้ยืมจากนั้นคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้ให้คุณลิลลี่ค่ะพูดประโยคที่ทำเอาฟังแล้วสะดุ้งกันทั้งวงการนะคะจนสื่อทุกสื่อค่ะเอาไปลงนะคะเธอบอกว่าถ้าเธอเป็นคนไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวลงนรกเองส่วนเงิน 670,000 บาทยกให้พี่ปูดูแล้วก็ทำตามบ้างและถ้าเขาเนี่ยอยากได้เงินตนจริงๆโดยการฟ้องเพื่อเอาเงินโทษฐานหมิ่นประมาทตนไม่มีเงินจะให้ถ้าเขาสามารถทำความถูกต้องของตนให้เป็นความผิดได้ก็ขอบอกไว้เลยว่าตนไม่มีเงินจะให้จะยอมติดคุกให้ดูให้ประชาชนทั้งประเทศได้เห็นซึ่งลิลลี่นะคะยังได้ขยี้ถึงตอนที่นัดเจอคุณปูที่ร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะพร้อมกันนะคะเพื่อที่จะพบกับคนที่ชื่อกอไก่พอตนมาถึงร้านอาหารเนี่ยทางคุณปูนะคะก็ร้องห่มร้องไห้ลูกชายโทรมาบอกว่าให้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตให้นะคะแต่ว่าพี่ปูเนี่ยไม่มีเงินโชว์เงินในบัญชีนะคะมีอยู่14 บาทตนก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็เลยจ่ายให้หลานไม่ต้องคิดมากอยากจะกินอะไรก็สั่งเลยต่อมาลูกชายของตนเข้าโรงพยาบาลทางคุณปูก็มีการโทรมายืมเงินขอจ่ายค่าเทอมให้ลูกตนก็โอนไปให้อีกกระทั่งคุณหนุ่มกรรชัยนะคะกระทั่งคุณหนุ่มกรรชัยค่ะได้ฟังแล้วนะคะถึงกับเอ่ยปากว่าเป็นแม่พระจริงๆนะคะทางด้านของคุณลิลลี่ค่ะก็ไม่ปฏิเสธนะคะบอกว่าใช่ชีวิตตนเนี่ยมีแต่ให้ก็อยากจะได้คืนบ้างให้หัวใจกันบ้างไม่ใช่ว่าเอาอย่างเดียวมันไม่แฟร์ซึ่งคุณลิลลี่นะคะได้เล่าค่ะว่าหลังจากนั้นนะคะทางคุณปูก็ได้นัดไปที่ร้านอาหารอิตาเลียนแห่งหนึ่งค่ะยังไม่ทันเล่าต่อนะคะทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้เบรกถามนะคะว่าแน่ใจหรือว่าที่พูดเนี่ยคือเรื่องจริงคุณลิลลี่นะคะบอกว่าจริงสิคะคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามต่อนะคะว่าแล้วที่เขาโชว์ยอดเงินให้ดูว่าเหลือ14 บาทเนี่ยแต่เขาชวนไปกินร้านอาหารอิตาเลียนเนี่ย14 บาทไปกินร้านอาหารอิตาเลียนกระดูกแพะเนี่ยยังไม่ได้เลยนะด้านของคุณลิลลี่ค่ะก็บอกว่าคนที่ชื่อพี่กอไก่เนี่ยเป็นคนเลี้ยงตนก็เลยบอกว่าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเลี้ยงเองพร้อมกับบอกคุณหนุ่มกรรชัยนะคะว่าเห็นจริงๆว่ามีเงินอยู่14 บาทต่อมาคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้หันไปคุยกับทางทนายกิ่งค่ะสรุปให้ฟังว่าเรื่องราวเนี่ยมันนัวเนียกันอยู่อย่างหนึ่งเลยคือเงินไม่คืนเขาแต่ว่าไปฟ้องเขาชาวบ้านเขาก็ด่าไงเขาเรียกว่ามันไม่สง่างามมันกลายเป็นขี้ปากชาวบ้านเพราะว่าหารเนี่ยเขาก็นามสกุลดังปูก็เป็นนักแสดงดังแต่พอมาเป็นแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกว่าที่จะไปฟ้องเขาเพราะว่าแก้เกี้ยวฟ้องบิดหนี้ไหนบอกว่ามีเงินทำไมไม่จ่ายเขาแต่กลับไปฟ้องเขาง่ายที่สุดเลยคือการเอาเงินไปคืนเขาก่อนได้ไหมส่วนจะไปฟ้องหมิ่นประมาทค่อยว่ากันแยกเป็นเรื่องๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่คืนแล้วก็จะไปฟ้องเขาด้วยมันไม่เป็นธรรมหากคู่กรณีไม่ออกมาพูดอะไรก็ยินดีที่จะคืนเงินให้อยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นไหมซึ่งทางด้านของทนายกิ่งนะคะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยก็ประมาณนั้นถ้ามองจากวิธีการที่เขาพยายามใช้หนี้เสมอมาเท่าที่เรามีหลักฐานที่ปูมีการโอนเงินคืนให้กับคุณลูกหมีตั้งแต่ในเดือนมกราคมโดยเดือนมกราคมได้โอนไปให้ประมาณ9ครั้งรวมยอดอยู่ที่ 820,000 บาทเดือนมีนาคมโอนไปอีก5ครั้งรวมยอด 260,000 บาทคุณหนุ่มกรรชัยนะคะบอกว่าเอาอย่างนี้ง่ายๆเลยนะเอาแบบชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเลยคือวันนี้1.4 ล้านเนี่ยปูกับหารบอกว่าจะจ่ายให้เขาได้เนี่ยคืนได้ไหม ทนายกิ่งนะคะบอกว่าคือจริงๆเนี่ยเท่าที่คุยกับเขาเนี่ยคืนได้นะพี่หนุ่มแต่ว่าประเด็นคือพอเราเป็นนักกฎหมายเนี่ยถามอย่างนี้เลยว่าการทวงหนี้พอมาทวงกันแบบนี้มันก็กลายเป็นตัวอย่างของเจ้าหนี้นะว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าคุณจะทวงหนี้ลูกหนี้ยังไงถ้าลูกหนี้ไม่จ่ายเนี่ยเราเนี่ยจะเอามาออกสื่อเอามาประจานให้ลูกหนี้เสียหายเพื่อที่เขาจะได้จ่ายเราเร็วๆแล้วถ้าสมมติว่าลูกหนี้จ่ายเมื่อไหร่ในฐานะที่เราเป็นนักกฎหมายเรามองว่ามันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยวุ่นวายมากขึ้นมันวุ่นวายจนวิถีในการใช้กฎหมายเปลี่ยนไปเลยทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้บอกว่าในอีกมุมนึงมันมีบางคนที่มายืนยันตรงนี้ว่าเขาไม่ได้ออกตัวไม่ได้มีการทวงผ่านสื่อจ่ายเขาก่อนได้ไหมซึ่งทนายกิ่งนะคะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยคุยกันไว้หลังบ้านว่าคนที่ไม่ได้มาออกสื่อเราจะเคลียร์ให้หมดก่อนเราจะเคลียร์ก่อนเลยจากนั้นคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้สอบถามยอดหนี้จากทางเจ้าหนี้คนอื่นๆนะคะที่มายืนยันค่ะในการอัดรายการทางด้านทนายกิ่งนะคะก็ได้อธิบายเพิ่มเติมนะคะในประเด็นเรื่องที่จะเคลียร์ให้กลุ่มนี้ก่อนนะคะว่าในฐานะนักกฎหมายเราบอกว่าถ้ามันเป็นประเด็นในแง่ของการทำให้เสียหายหมิ่นประมาทและละเมิดคนที่ไม่ได้ออกมาเราต้องเคลียร์ให้เขาก่อนเลยเพราะว่าเราเป็นลูกหนี้ยังไงเราก็ผิดอยู่แล้วเราเป็นลูกหนี้ต้องเคลียร์ให้เจ้าหนี้ก่อนซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามอีกนะคะว่าแล้วในกรณีของลูกหมีล่ะถ้าวิธีการที่ถูกต้องต้องทำยังไงถึงจะคืนเงินให้เขาซึ่งคุณทนายกิ่งนะคะบอกว่าในตามกฎหมายปกติเนี่ยถ้าเจ้าหนี้มีลูกหนี้แล้วลูกหนี้ไม่ชำระหนี้เรามีสิทธิ์อยู่แล้วคุณไปหาทนายความทนายก็จะช่วยส่งโนติสแจ้งไปทางลูกหนี้ว่าขอให้ชำระหนี้ภายในระยะเวลากี่วันหรือถ้าต้องการที่จะไกล่เกลี่ยก็ให้ติดต่อผ่านทางทนายได้หรือถ้าเพิกเฉยเราก็จะขอใช้สิทธิดำเนินคดีตามกฎหมายขณะที่ทางด้านของทนายกุ้งค่ะทนายความฝั่งของคุณลูกหมีนะคะบอกว่าเป็นหนี้ก็คือเป็นหนี้คือสมมุติว่าถ้าเป็นหนี้2ล้านบาทเนี่ยเขาพูดเสมอว่าอ้างว่าหนี้2ล้านไม่ใช่หนี้จริงมีดอกเบี้ยผิดกฎหมายอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องพิสูจน์ในชั้นศาลอยู่แล้วทีนี้ถ้าเป็นการเจรจาไกล่เกลี่ยก็ไม่จำเป็นต้องพูดถึงยอดหนี้ที่ถูกต้องทั้งหมดว่า2ล้านไหมล้านสี่ไหมมันคือการเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้ว่าเท่าไหร่ถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงพอใจก็จ่ายหนี้เขาไปนั่นคือการเป็นหนี้ส่วนที่เขาไปออกสื่อว่าเขาจะฟ้องเรียกค่าเสียหายก็ให้เขาคิดสิเราคิดไม่เป็นว่าเขาเสียหายยังไงถ้าเขาจะใช้สิทธิตามกฎหมายก็ไปใช้สิทธิเรื่องหนึ่งซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหนี้หนี้ก็ต้องจ่ายกลับมาก่อนเขาจะอ้างว่าทำให้เขาเสียหายคือเสียหายอย่างไรก็ไปฟ้องมันคนละคดีซึ่งมันไม่เกี่ยวกับคดีนี้พิจารณาในชั้นศาลว่าเขาเสียหายอย่างไรบ้างมันคนละเรื่องกับการเป็นหนี้ขณะที่ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็บอกนะคะว่าพอมองในมุมนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เจ้าหนี้ก็จะลำบากสิเพราะว่าไปทวงหนี้ไม่ได้ส่วนทนายกิ่งนะคะก็โต้ว่าจริงๆเนี่ยก็ทวงหนี้ได้แต่ว่าคุณก็ทวงหนี้ตัวต่อตัวแต่ลูกหนี้เขาไม่ให้คุณหนุ่มกรรชัยขยี้ทนายกิ่งนะคะบอกว่าคุณก็ต้องไปฟ้องใช้สิทธิตามกฎหมายได้แล้วถ้าลูกหนี้แพ้หนี้ถูกต้องตามกฎหมายคุณชนะคดีคุณก็ยึดทรัพย์เขาได้เลยขณะที่คุณลิลลี่เหงียนค่ะสุดทนนะคะโต้สวนขึ้นมากลางวงค่ะว่าฟ้องกว่าจะได้ตังค์เสียเงินให้ทนายอีกเอาไปเลย 670,000เนี่ยเอาไปเลยแต่ว่าอย่ามาฟ้องหนูเลยหนูไม่มีตังค์จริงๆถ้าฟ้องหนูหนูจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าทนายถ้าพี่ปูจะมาฟ้องเพราะว่าหนูปากดีเดี๋ยวจะฟ้องมึงให้หมดตัวเลยถ้าจะเอาเงินหนูอีกหนูจะต้องไปขายตัวแล้วเอาเงินมาจ้างทนายแล้วนะคะซึ่งทำเอาคุณหนุ่มกรรชัยนะคะถึงกับสะดุ้งร้องอุ๊ยขึ้นมาทันทีเลยนะคะแล้วก็รีบบอกว่าอย่าต้องขนาดนั้นเลยเหงียนใจเย็นๆซึ่งคุณลิลลี่นะคะก็ได้เล่าค่ะว่าวันนั้นไปกินข้าวกับคุณปูนะคะตนเนี่ยก็ให้พี่ปูช่วยหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันแย่มากๆมีรุ่นพี่โทรมาบอกว่าจะหางานให้ถามว่าหนูไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ไหมหนูไม่ได้สู้ชีวิตมาเพื่อที่จะเป็นกะหรี่หรือว่าเป็นผู้หญิงขายตัวหนูอยากเป็นดาราพี่ปูบอกเองว่าลี่อย่าทำหนูก็ไม่ได้อยากจะทำแต่ว่าคือพี่ปูเนี่ยคืนเงินให้หนูสักนิดได้ไหม พี่รู้ไหมว่ามันแย่ขนาดไหนอยากเป็นดาราสุดท้ายได้เป็นกระ จากนั้นค่ะช่วงหนึ่งค่ะพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก็ถามว่าอยากเป็นดาราหรอเล่นบทร้ายได้ไหมซึ่งลิลลี่นะคะก็ตอบด้วยวลีเสียงออดอ้อนค่ะว่าตอนนี้ให้เป็นกะหรี่ก็เล่นได้ค่ะจากที่ตึงๆนะคะก็ทำเอาฮากันทั้งสตูเลยทีเดียวจากนั้นคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้หันไปถามทางคุณอ้อมนะคะผู้เสียหายอีกหนึ่งรายค่ะที่โดนคุณปูยืมเงินไป 1,160,000 บาทค่ะซึ่งทางคุณอ้อมนะคะเล่าว่าทางคุณปูค่ะรู้จักกับแฟนของอ้อมมาก่อนแล้วก็มายืมเงินแฟนเคยตามเงินคืนให้กับแฟนกับคู่กรณีเนี่ยมาก่อนจนคู่กรณีคืนเงินหมดแต่ก็ยังมีการติดต่อคุยกันอยู่จนมีการยืมเงินกับทางของคุณอ้อมอีกเวลายืมเงินเนี่ยก็คือจะหักดอกไปเลยแล้วก็อ้างถึงเรื่องธุรกิจคอลลาเจนมาหลังๆเนี่ยไม่ส่งเงินให้ตนแต่ว่าให้เงินปันผลแทนโดยคู่กรณีเป็นคนที่เสนอเรื่องเงินปันผลแล้วก็การคืนเงินมาเองทุกอย่างพร้อมกับบอกว่าทางผู้เสียหายเองนะคะก็ไม่ได้จะทำให้เสียชื่อเสียงไม่มีที่ยืนอย่ามาพูดแบบนี้ผู้เสียหายนะคะแค่ต้องการเงินที่ยืมไปมาคืนทางฝั่งของคู่กรณีนะคะทำตัวเองที่เป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้อ่านหลักฐานค่ะจากที่คุณอ้อมนะคะนำมาเสร็จแล้วค่ะก็ได้มีการพูดผ่านรายการนะคะบอกว่าขออนุญาตนะไม่ได้กล่าวหาหรือว่าก้าวล่วงทางปูนะแต่ว่าลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับว่าเอาเงินจากทางโน้นมาจ่ายคนนี้แล้วก็หมุนอยู่อย่างนี้มันก็เลยขาดมือไปช่วงหนึ่งจากนั้นเนี่ยก็ได้ถามทนายกิ่งนะคะว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าคุณปูดูอยู่คุณหานดูอยู่เนี่ยจ่ายเงินให้เขาไปก่อนแล้วก็จะไปฟ้องอะไรเนี่ยก็ค่อยไปฟ้องแยกเป็นเรื่องๆไปแต่ว่าถ้าจะมาบอกว่าไปหมิ่นประมาททวงเงินต่อหน้าสาธารณะฉันไม่จ่ายเงินคุณแล้วจะฟ้องคุณด้วยคนจะไปครหาคุณได้มันดูไม่สง่างามขณะที่คุณลิลลี่นะคะก็บอกว่าพี่เขาพูดในรายการบอกว่าตนพามิจฉาชีพไปให้เขาเสียเงินซึ่งมาหมิ่นประมาทตนนะคะเหมือนตนเป็นมิจฉาชีพคุณกอไก่ที่พาไปเจอพี่ปูวันนั้นเนี่ยเขาจะมาช่วยพี่ปูเรื่องที่ดินเขาจะเอาที่ดินของพี่ปูไปฝากกับผู้ใหญ่แล้วก็จะเอาเงินมา100 ล้านแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์ทีนี้พี่ปูเนี่ยก็ไม่ได้จ่ายเงินอะไรเลยสักบาทแต่ตนเนี่ยเป็นคนจ่ายให้ 100,000 บาทแล้วก็ช่วยค่าค้ำประกันให้กับพี่ปูเพราะคิดว่าถ้าพี่ปูได้เงินจากตรงนี้เขาก็อาจจะคืนเงินให้กับตนแต่กลับกลายเป็นว่าเขามองว่าตนไปพามิจฉาชีพมาหลอกทั้งที่พี่ปูไม่ได้เสียเงินเลยสักบาทขณะที่คุณกอไก่ได้เอาเงิน 400,000 บาทไปจ่ายให้ก่อนเช่นกันเพื่อที่จะเอาที่ดินออกมาซึ่งก่อนหน้านี้ที่ร้านอาหารอิตาเลียนพี่ปูได้ขอยุติการช่วยเหลือเพราะว่าไม่มีเงินที่จะจ่ายให้กับคุณกอไก่แต่คุณกอไก่ก็บอกว่าจะยุติได้ยังไงเพราะว่าคุยกับผู้ใหญ่เอาไว้แล้วมันเสียคำพูดไม่ได้แล้วเขาก็เลยโอนเงินเขาเนี่ยไปให้กับทางผู้ใหญ่แต่เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นพยานให้กับทางพี่ปูได้ว่าพี่ปูไม่ได้เกี่ยวบริสุทธิ์แต่คนที่เสียเงินกับเรื่องนี้คือตนแต่พี่ปูเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นว่าตนไปพามิจฉาชีพมารู้จักเขาแล้วเวลาเขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้อธิบายแต่เวลาที่ตนไปออกรายการไหนตนอธิบายรักษาหน้าให้เขาตลอดและเวลาที่ตนจะไปออกรายการอะไรก็จะบอกกับทางพี่ปูก่อนเพราะว่าเวลาทำอะไรเป็นคนที่ทำซึ่งหน้าแต่ว่าหลังจากที่ไปสน.ทองหล่อเขาก็ไม่รับไม่อ่านข้อความคุณเอาเงินไปแต่ว่าให้ไปคุยกับบริษัทหนึ่งเพื่ออะไรขณะที่คุณกอไก่นะคะก็ได้คืนเงินมาให้แล้ว 100,000 บาทแต่ว่าพี่ปูเนี่ยไม่คืนสักบาทเลยแล้วยังมาหลอกเอาเงินอีก 70,000 บาทเพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้ให้กับอีกคนหนึ่งขณะที่ทางด้านของทนายกิ่งนะคะก็ได้ยกเรื่องที่คุณปูค่ะบอกว่าตกลงจะให้เงินนะคะ 170,000 บาทค่ะกับทางคุณลิลลี่ก่อนเพื่อไม่ให้ไปออกรายการนะคะทนายกิ่งได้เล่าว่าพี่ปูเขาบอกว่าตกลงกันว่าจะให้ 170,000 ก่อนไม่ต้องไปออกรายการแต่ทางฝั่งของคุณลิลลี่บอกว่าตกลงกับคุณลูกหมีเอาไว้แล้วยังไงพี่ให้หนูก็ต้องไปอยู่ดีทางด้านของคุณลิลลี่นะคะก็สวนกลับขึ้นมาทันทีชี้หน้าทนายกิ่งนะคะลั่นไม่จริงอย่ามาโกหกตอแหลทำเอาคุณหนุ่มกรรชัยนะคะถึงกับรีบห้ามค่ะก่อนที่จะมีคำหยาบหลุดออกมาอีกนะคะขณะที่คุณลิลลี่ค่ะอธิบายถึงเรื่องราวดังกล่าวนะคะเล่าอีกว่า ตอนที่ตนเนี่ยจะไปออกรายการทีวีรายการหนึ่งนะคะตนได้โทรไปหาพี่ปูก่อนว่ารับปากกับพี่ลูกหมีเอาไว้แล้วว่าจะไปออกรายการทางคุณปูนะคะขอร้องว่าไม่ไปได้ไหมถ้าหาเงินมาคืนให้ 170,000เนี่ยแล้วไม่ไปออกรายการได้ไหมลิลลี่มาคิดทบทวนแล้วตกลงแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เงินตนก็เลยไปออกรายการก็ตามนั้นต่อมาทนายกิ่งนะคะก็ได้ชี้ว่าทนายตนก็แนะนำได้แหละว่าใช้หนี้คืนไปเนี่ยดีไหมให้มันจบๆแต่ว่าบางทีเราก็เข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งที่มันกระทบกับครอบครัวของเขากระทบกับจิตใจของเขามันเกินที่จะเยียวยาจริงๆด้านของคุณลิลลี่ก็ได้สวนกลับเลยนะคะว่าแต่ต้นเหตุมันเป็นเพราะว่าครอบครัวของเขาทำเองขอแค่ 70,000 บาทยังไม่ได้เลยทางด้านของคุณลูกหมีนะคะถึงกับส่ายหัวค่ะเสียงอ่อนนะคะพูดขึ้นมาว่าเขาไม่มีตังค์หรอทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยขยี้นะคะว่าเขามี14 บาทไงจากนั้นคุณลิลลี่ค่ะก็ได้พูดกับทนายกิ่งนะคะว่าตนเนี่ยไม่อยากจะยุ่งกับพี่ปูแล้วก็ครอบครัวนี้อีกนะคะยกหนี้ให้เขาต่อหน้าทุกคนเลยแต่ขออย่างเดียวเลยให้เขาออกมาขอโทษตนขอโทษตนด้วยใจที่บริสุทธิ์ผ่านสื่อแล้วก็สำนึกผิดพร้อมกับจี้ถามทางทนายกิ่งนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยทางครอบครัวของพี่ปูจะฟ้องตนไหมซึ่งทนายกิ่งนะคะก็บอกว่าต้องไปถามเจ้าตัวด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ให้คุณลิลลี่หันไปถามถึงคุณปูกับก้องค่ะซึ่งคุณลิลลี่นะคะก็ทำไปตามสไตล์ของเธอค่ะทำท่าจุ๊บปากนะคะโดยเธอนะคะได้บอกว่าจะยกหนี้ให้พี่ปูเพราะว่าไม่อยากรู้จักกับพี่ปูอีกแล้วนับตั้งแต่วันนี้ไปรับเงินไปเถอะแต่ว่ามาขอโทษตนแล้วถ้าพี่ปูฟ้องตนก็จะฟ้องกลับเหมือนกันจะทำทุกอย่างให้มันรู้ไปเลยว่านามสกุลใหญ่โตกับคนที่มันถูกต้องอะไรมันถูกต้องมากกว่ากันไม่ต้องเอานามสกุลมาอ้างเอานิสัยสันดานคนดีออกมาพูดเลยว่าตนจะเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟถ้าพี่ฟ้องตนก็จะไม่ให้สักบาทแต่ว่าจะติดคุกให้ดูเลยต่อมาคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้เผยผ่านทางรายการนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนส่งข้อความเข้ามาหลังบ้านเยอะมากมายเลยนะคะเป็นช่างแต่งหน้าเต็มเลยนะคะแล้วก็มีดาราบางคนด้วยค่ะแล้วบอกว่าพร้อมที่จะออกมาพูดข้อเท็จจริงกันเต็มไปหมดนะคะมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะซึ่งทางด้านของทนายกิ่งนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางคุณหานนะคะได้ตั้งบริษัทกลางค่ะเรื่องของเงินนะคะเข้ามาช่วยดูแลประเด็นนี้เจ้าหนี้ท่านไหนนะคะถ้าคิดว่าตนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้จริงๆมียอดเงินจริงๆหลักฐานอะไรก็ส่งไปให้ทางที่นี่นะคะแปลว่าเขาพยายามที่จะช่วยจัดการอยู่นะคะขณะที่ทางด้านของคุณลิลลี่นะคะก็ร้องขึ้นบอกสวนทนายกิ่งค่ะว่าไม่อยากก็บอกมาด้านทนายกิ่งก็โต้นะคะว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลยซึ่งต่อมาค่ะทั้งสองฝั่งนะคะก็มีเรื่องให้โต้แย้งกันไปกันมาแบบไม่จบค่ะเช่นเรื่องการที่คุณปูนะคะมีการบอกว่าไม่รู้จักทางคุณอ้อมผู้เสียหายอีกคนนะคะซึ่งทนายกิ่งค่ะก็ได้ปกป้องนะคะว่าทางคุณปูเนี่ยไม่ได้พูดแบบนั้นขณะที่คุณลิลลี่ค่ะก็พูดเรื่องที่คุณปูนะคะบอกว่าจะเคลียร์หลังไมค์ค่ะไม่ต้องผ่านทางบริษัทกลางแต่ว่าสุดท้ายค่ะก็ไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะขณะที่คุณลิลลี่ยังพูดอะไรได้ไม่ประติดประต่อดีค่ะก็โดนทางฝั่งของทนายกิ่งนะคะยิงคำถามรัวๆค่ะโทรไปเมื่อไหร่คะวันไหนคะเบอร์อะไรคะขอเบอร์ที่คุณลิลลี่โทรไปหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวกิ่งจะถามให้ว่ามีเบอร์นี้โทรเข้ามาหรือเปล่ากระทั่งคุณลิลลี่ทนไม่ไหวนะคะกระแทกเสียงฟาดขึ้นกลางวงว่าคุณเข้าข้างจังเลยเนาะน่ารักจังเลยพร้อมกับตบมือให้กับทนายกิ่งค่ะและประชดนะคะว่ารักกันจังเลยทำงานเก่งสุดยอดยกนิ้วให้จนพิธีกรนะคะที่นั่งอยู่ตรงกลางค่ะต้องรีบเบรกทั้งคู่นะคะเพื่อควบคุมสถานการณ์ค่ะและในช่วงท้ายของรายการนะคะพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ฝากคำพูดเกี่ยวกับกรณีนี้บอกว่าคนเรามีหนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันจะไม่ปกติถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการชำระหนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณปูและคุณหานะคะมองสังคมสักนิดนึงว่าสังคมกำลังมองแบบไหน เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อชื่อเสียงของคุณหารและคุณปูด้วย วันนี้ถ้าหารเดินออกมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจบเรื่องนี้ให้เลยเคลียร์ให้ทั้งหมด เชื่อว่าคุณจะได้ใจคน เพราะว่าคุณเนี่ยดูแลแทนเมีย แต่ถ้าเกิดว่าคุณออกมาแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยกังวลใจว่าสังคมเขาจะมองอีกแบบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูร้อยละร้อยเลย คนกำลังบอกว่าเป็นหนี้ไม่จ่ายเขาแล้วก็บิดด้วยการฟ้องง่ายๆเลยนะ เอาเงินใช้คืนเข้าไป จะไปทำสัญญาประนีประนอมอะไรก็แล้วแต่ให้มันจบเป็นเรื่องๆไป ส่วนเรื่องการฟ้องร้องหมิ่นเขาเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าสุดท้ายมันไม่จริงก็โดนฟ้องกลับเรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้ แต่ถ้าวันนี้คุณปล่อยให้เป็นแบบนี้ขอพูดจากใจจริงๆนะ มันจะยิ่งทำให้คุณหาแล้วก็คุณปูยิ่งทรุดลงไป ขณะที่ทางด้านของคุณลิลลี่ค่ะรำคาญเต็มทนนะคะกับเรื่องนี้ค่ะได้พูดผ่านทางรายการโหนกระแสต่อหน้าทุกคนนะคะในสตูและทนายความทางฝั่งของคุณปูค่ะว่านี่ 670,000 บาทยกให้เลย ขณะที่คุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็รีบแย้งค่ะว่าแต่ว่าทางคุณปูเนี่ยต้องมาขอโทษนะ ถ้าไม่มาขอโทษเนี่ยไม่ยกหนี้ให้ และย้ำกับลิลลี่นะคะให้พูดว่าจะไม่ยกหนี้ให้จนกว่าจะมาขอโทษ ซึ่งทางคุณลิลลี่ก็บอกไปตามนั้นค่ะ ต้องมาขอโทษเท่านั้น ถ้าผิดก็แค่ยอมรับและแก้ไขอย่าใช้อำนาจวงตระกูลเนี่ยมาไฟกัน เพราะว่าหนูก็ต่อยมวยเป็น ซึ่งประโยคสุดท้ายนะคะก็ทำเอาฮาลั่นสตูกันอีกครั้งค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีอะไรจะแลกนะคะ ก็ต้องสู้กันไปค่ะ ก็เรียกได้ว่าเทปนี้นะคะมีครบทุกรสค่ะท่านผู้ชมโดยเฉพาะคุณลิลลี่นะคะที่ปะทะคารมกับทนายความคู่กรณีค่ะ ได้แบบไม่ตายไม่เลยนะคะ ขณะที่คุณหนุ่มกรรชัย นอกจากจะทำหน้าที่เป็นพิธีกรคอยห้ามมวยนะคะ ยังได้ฝากข้อความจุกๆค่ะ ไปทางคุณปูและคุณหาร เพื่อให้ยุติเรื่องนี้นะคะ ให้จบลงอย่างสง่างามค่ะ แล้วก็จะไม่เป็นขี้ปากชาวบ้านนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าทั้งสองฝ่าย หลังจากนี้ค่ะจะเดินเกมกันอย่างไร
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ